เพื่อนๆมาชมเหรียญสตางค์รูเก่าโบราณนะครับ มีขายเป็นกองๆเลยนะครับเพื่อนๆ เหรียญรูจำนวน 70 เหรียญราคา 1,200 นะครับ พร้อมส่งพร้อมบิน มาดูกันหน่อยครับ ปิดเรียบร้อยครับ ขายหมดแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะให้เพื่อนๆมาชมทีละภาพนะครับ ให้เวลา 3 วินาทีกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน 1 2 3 กดหยุดเลยครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพไปเลยครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังแบบนี้ จะได้เห็นรายละเอียดชัดๆ หรือจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป แล้วให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆนะครับ จิบกาแฟชิลๆนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ เหรียญเก่า เหรียญโบราณ เหรียญหายาก ต้องบันทึกภาพไว้นะครับ เวลาเก็บเหรียญต้องเก็บ 3 แบบนะ 1 ก็คือใหม่ๆเลยเหมือนเด็กทารกอะ่ะ ใหม่ๆวิ้งวิ้งผิวลุ้งน้ำทองสวยๆ แบบที่ 2 คือเหรียญผ่านใช้งานยังขาวๆอยู่เหมือนคนวัยทำงาน แล้วเหรียญแบบที่ 3 คือเหรียญเก่าๆครับ เป็นเหรียญใช้แบบเก่าๆแบบเนี้ยเหมือนคนแก่ครับ เราต้องเก็บเหรียญ3แบบเราถึงจะเห็นวงจรของเหรียญนะครับ คนก็จะมีเด็กผู้ใหญ่วัยทำงานแล้วก็คนแก่ 1 2 3 กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพไปเลยจ้า แคปเสร็จแล้วนะ ผมจะขยาย ให้ดูแค่ 5 วินาทีนะครับ ใครอยากดูนานกดหยุดดูเอาเอง เนี่ยครบ 5 วินาทีผมจะเลื่อน เพราะไม่งั้นเดี๋ยว YouTube ยาวเกินนะจ๊ะ แต่ถ้าใครจะดูพร้อมผมก็ได้นะ ดูแป๊บๆอย่างเงี้ยครับ 1 2 3 4 5 ก็ดูเหรียญรวมๆไป เนาะดูเพลินๆดูเพลินๆ นี่มาดูภาพนี้ครับ 1 2 3 กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้แคปภาพไปเลยจ้า ขยายให้เห็นชัดๆครับ เอาใจคนดู YouTube ช่องผมนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้ คลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิม โบราณกว่าเดิม หายากกว่าเดิม แล้วก็ราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับ ว้าวมีอีกนะจ้าแถมให้จ้า กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้แคปภาพเลยครับ ไปเลยขยายให้เห็นชัดๆเป็นไงครับ ชัดๆกันเลยทีเดียว ชัดกว่านี้อีกเต็มที่เลยครับ ครบ3วิเลื่อนครบแล้วครับเพื่อนๆไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ครบ3นาทีพอดี